สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะอ่าของวันที่ แปด แอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยเนาะส่วนของวันที่ เจ็ด นะคะ ดูวันที่ เจ็ด ตัวที่แอดให้ไปนะคะ มาทั้งเด่น เก้า นะคะ พี่พี่จ๋าทั้ง เก้าสี่ ตัวที่แอดเน้นนะคะ มาในรอบปกติ นะ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เด่นที่หนึ่งมา สามเจ็ด เด่นที่สามมานะคะอ่ะวันนี้ก็ไม่ได้ลงให้ไม่ได้สรุปเนาะสำหรับใบเขียวก็เช่นกัน ใบเขียวก็เน้นไปที่ เก้าสี่ มา สี่เก้า ในรอบปกตินะคะพี่ๆจ๋า วิ่งรูดนี้มาหมดเลยนะวิ่งรูดมาหมดเลย ตัวที่แอดเน้นมาคู่เดียวนะคะแต่ว่าของวันที่แปดแอดก็ไม่ได้สรุปเนาะแล้วก็ไม่ได้ลงผลให้อ่าไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะพี่ๆจ๋าแอดก็เนาะ ยุ่งอยู่กับงานนะคะแล้วก็ไม่ไหวแล้วทำงานแบบดึกนะคะทำงานดึกตื่นเช้านะคะก็ลงเท่าที่ไหวแล้วกันนะคะมาวันนี้กลับมาแล้วนะคะพี่ๆจ๋ามาดู ตารางตัวเด่นกันก่อนเลยย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับตารางตัวเด่นนะคะตารางตัวเด่นของแอดก็จะมีสอง เจ็ด เก้า เก้าหรือหกนะคะหนึ่ง ห้า สามนะคะอ่าสำหรับตัวเด่นของแอดนะแอดให้เด่นไปที่เก้าแล้วก็สามนะคะพี่ๆจ๋าเด่นไปที่เก้าแล้วก็สามสำหรับเก้านะคะ มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปดนะคะส่วนสามนะคะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหกนะคะสำหรับชุดกันแอดกันไปที่เจ็ด กันไปที่เจ็ดก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้านะคะะใครไม่ชอบก็จับในตารางได้นะคะพี่พี่จ๋าวันนี้อาจจะเขียนไม่เป็นระเบียบหน่อยเนาะ ห้าทุ่มแล้วนะคะพี่พี่จ๋าห้าทุ่มแล้วแอดยังไม่ได้พักเลยนะคะงานก็เยอะกลับมาเหนื่อยๆก็ต้องมาทำแนวทางไว้ให้เนาะอ่ะเพราะว่าวันที่แปดไม่ได้ลงไปวันนี้ก็ต้องลงนะคะอ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะในเด่นที่เก้าแอดเน้นไปที่เก้าสอง เก้าสี่นะคะ เด่นที่สามเน้นไปที่สามห้าแล้วก็สามหกนะคะสำหรับชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดห้า อ่ะสำหรับท่านที่ไม่ชอบเก้านะอย่าลืมกลับหัวเป็นหกนะคะพี่พี่จ๋า แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยแต่ว่าก็ไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับตัวที่ชื่นชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะจดไว้แคปไว้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ